เราจะ อธิบายอีกตัวนึงนะ เมื่อกี้อะอย่างที่บอกว่าเป็นที่เขาเรียกว่ารายได้ core plan core plan ก็คือเป็นรายได้หลักตัวนี้ที่ถ้าเมื่อไรที่เราถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยหกเดือน ติดกันแค่สามเดือนแล้วอีกสามเดือนไม่ต้องติดกันก็ได้ในปีบัญชีของ แอมเวย์ เนี่ยได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นหกเดือนนั้นเราได้ตำแหน่งเลยที่เรียกว่าแพลตินัมนี่คือความความสำเร็จ ของเราอ่ามันคือแผนหลักตรงนี้แต่แผนรองอย่างที่บอกว่าแผน Core Plus เนี่ย แอมเวย์ จ่ายมาให้เราเพิ่มก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เมื่อกี้นะฉันลบออกไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่ายอด ซี เอส ไอ เป็นยอดการันตีให้กับเราได้มีกำลังใจที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการมียอดของ member แต่ว่ายอด member เป็นแค่รายได้ยิบยิบย่อยๆที่ทุกคนอย่าไปอย่าไปเขาเรียกอะไรอย่าไปฟังอยู่กับ member นั้นอย่างเดียวนะเพราะว่าความสำเร็จเราไม่ใช่ member ความสำเร็จเราวัน คือความสำเร็จที่ยั่งยืนแบบการสร้างผู้นำให้เกิดขึ้นในองค์กรเราไม่ได้ต้องการแค่ขายของอย่างเดียวเพราะถ้าเราขายของอย่างเดียวเราจะเหนื่อย เราจะได้เป็นรายได้ถ้าเราหยุดขายเราก็จะไม่ได้ตังค์แต่ถ้าเกิดว่าเรามีองค์กรมีผู้นำที่เห็นในธุรกิจเหมือนเราแค่สามคนนะเอาจริงกับเราแค่สามคนเนี่ยเราเป็นมรกตได้เลยนะข้ามจากแพลตินัมไปเป็นมรกต คนทำได้แล้วนะเป็นมรกตได้ในปีเดียวเป็นเพชรก็ได้ในปีเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ เอ็ม วี ไม่ได้ทำยาอ่าแค่เรามาเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจเรียนรู้ให้มะพอแค่นั้นเราจะเข้าใจเลยว่า เอ็ม วี ไม่ได้ไม่ได้ยะแต่เราต้องมาเรียนรู้ทีนี้เนี่ยเราจะยกตัวอย่างให้ดูพื้นฐานเลย นี่คือแผนไม่นะนี่แผนหลักอันเนี้ยคือแผนไม่ไม่ใช่แผนรองเป็นแผนไม่ตัวนี้นะเราข้อยกตัวอย่างแมวก่อนพอแมวมาก่อนเพื่อนนะแมวเนี่ยสมมุตินะว่าแมวเนี่ยมีคนที่ว่าต้องตั้งใจทำจริงกับแมวเนี่ยสามคนแล้วตอนนี้นะนาย A นาย B นาย C ถ้ามาไล่ที่นาย A นะมียศ มียศกลุ่มของนาย B ของนาย A เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น member หรือว่า เอ บี โอ แล้วแต่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนาย A ได้ทันที สามเปอร์เซ็นต์ นาย B กันทำแบบนาย A กัน เจ็ดพันห้าร้อย บาท สามเปอร์เซ็นต์ นาย C กันได้ สามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนหน้าเนี่ยถ้าแมวมียอดกลุ่มทั้งหมดนะรวมนี่แล้วสามอันนี้แล้วและแมวมียอดของแมวเองส่วนตัวหรือไอ้นี่อาจจะเพิ่มกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ก็ได้คือนี่เราประมาณเอาเฉยๆนะยอดกลุ่มทั้งหมดของแมวอันที่รวมพวกนี้แล้วนะรวม member ด้วย ได้ สี่หมื่นห้าพัน แมวได้ทันทีเลย เก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนนี้ส่วนลด เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือแผนหลักตรงนี้ไง สี่หมื่นห้าพัน บาทคือ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ แมวเนี่ยในฐานะที่เป็น upline แล้วก็ซ่อนสามคนนี้ให้ทำธุรกิจเป็นเนี่ย แมวเนาะจะได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แมวยังได้ส่วนลดอี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในเดือนนี้ ต่างหากจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่รวม เก้าเปอร์เซ็นต์ นะต่างหากแล้วนี่คือส่วนลดที่จะเข้าบัญชีของแมววิธีการคิดคิดกันคนละทีคิด เก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วมาคิด เก้าเปอร์เซ็นต์ ยอดกลุ่มไงแล้วมาคิดยอดส่วนตัวแมววันอี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะยอด member ถ้ามีแมวมียอด member ก็มาคิดอี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แมวก็ได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเดือนนี้ ถ้ายอดกลุ่มของแมวเป็นเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยนี่คือรายได้ เอ็ม วี ที่เขาให้เพิ่มมาเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ถ้าเมื่อไล่ที่ไอ้สามคนนี้เนี่ย A B C นั้นทำได้ หกเปอร์เซ็นต์ สามไส้เป็นอย่างน้อยนะสามไส้เป็นอย่างน้อยหก หก หก แล้วก็ยอดกลุ่มเนี่ยของแมวอะนะเป็น เก้าหมื่น เอ้ยไม่ใช่ เก้าหมื่น ยอดกลุ่มเป็นเอ่อยอดกลุ่มเป็นเส้นเส้นหกอ่ายอดกลุ่มเป็นแสนหก เนาะอันนี้คือ หกเปอร์เซ็นต์ หก หก หกแล้วก็ยอดกลุ่มมันคือแสนหกนะแสนหกตัวเนี้ยแมวจะได้ทันทีเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดองค์กรแมวจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีแต่ว่าต้องมียอดแสนหกนะ ต้องมียอดแสนหกก่อน ยอดเนี่ยไม่ใช่ว่าแมวค่ายคนเดียวนะก็คือเป็นองค์กร เอ บี โอ ของแมวทุกคนเอามารวมกันที่แมวก่อนเลย อ่าแมวก็จะได้เลยเป็นเป็นนักธุรกิจระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเอาง่ายๆในเดือนนี้ทันทีเลยก็คือเมื่อก่อนอ่ะเราต้องแบบแผนเก่าของ เอ็ม วี คือแผนเนี้ยเราต้องพยายามขายของเองอ่ะเข้าใจมาขายเราเหนื่อยขายเราเหนื่อยเพราะเราต้องขายเองให้ได้ถึงเท่านี้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนเนี้ยแผนไม่ก็คือให้องค์กรนั้น ขายกันคนละ หกเปอร์เซ็นต์ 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 เป็นอย่างน้อยแล้วเรามียอดส่วนตัวของเราด้วยเนี่ยรวมแล้วนะได้เป็นแสนหกกันนะเราก็จะได้ทันทีเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดก็เอาไปคิดเอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละไปคูณกับแสนหกเนี่ยได้เท่าไรเป็นส่วนลดกลับมาให้เราแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเมื่อไรที่เรามีส่วนลดไอเรามี เอ บี โอ ที่เป็น หกเปอร์เซ็นต์ สามไส้เป็นอย่างน้อยขึ้นไปอ่ะ แมวจะได้อี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะยี่สิบเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เดือนนี้แมวได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่รวมกับสิบห้านะสิบห้ากับลดส่วนลดกลุ่มต่างห้าคิดไปแล้วคิดไปก่อนไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยคิดจะยอดเอ่อยอดส่วนตัวของแมวอะยอดที่เป็น member ต่างๆกันอีทีแล้วรวมแล้วห้าสิบบวกสิบห้า เท่าไหร่อะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะแมวคิดดู คือมันมาอย่างแรงเลยนะที่ เอ็ม วี ให้เราอะนี่คือที่เราจะชี้ให้เห็นว่า เราอย่าเน้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ member เพราะนี่เป็นแค่รายได้เล็กน้อยมาจากการที่เรามี member แล้วมันก็ไม่มั่นคงด้วย สิ่งที่เราต้องการก็คือสามสายให้เข้าเห็นธุรกิจแบบเราพันเนี้ยถ้าเมื่อไรเข้าเข้าเห็นในธุรกิจแบบสามสายอย่างน้อยนะเราเข้าใกล้ความเป็นมรกตขึ้นมาแล้วนะเพราะว่าเราเขามีคนที่เขาเห็นธุรกิจแบบเราแล้วเขาสร้างองค์กรของเขาเองไงอ่าพักนึงถ้าเกิดว่าเมื่อไรที่เขาเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละไส้ขึ้นมา เมื่อไรอ่ะ อ่าในของแมวแบบเนี้ย เกิดเขามี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาก็คือ สี่แสนห้าหมื่น เนาะ สี่แสนห้าหมื่น ไม่ได้ทำคนเดียวไงอย่าลืมว่าเขาก็ทำแบบเราเขาก็ไปห้า member เขาก็ไปห้า เอ บี โอ แบบเราเขาก็ได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในองค์กรของเขาอะถึงจะเขาจะเป็นมี M หรือ เอ บี โอ กับเรื่องของเขาแต่เขาได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แมวมีสามไส้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะแมวเป็นมรกตทันทีเลยนะ แล้วเมื่อไรที่แมวเป็นมรกตปั๊บแมวจะได้มรดก หกเปอร์เซ็นต์ ต่อไส้ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต่ละไส้เนี่ยอย่างที่บอกได้ หกเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะหยุดตามเอ่อเขาเรียกอะไรยอดค่ายกลุ่มของแต่ละไส้สมมุติว่าในเดือนนี้ยอดกลุ่มของนายเอเนี่ยเขาทำได้ล้านนึง ก็เอาก็เอา หกเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมาหักมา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 คูณด้วยล้านนึงเนี้ย บวกลบคูณหารได้ล้านนึงแมวก็เอา หกเปอร์เซ็นต์ จากล้านนึงเนี้ยไปกินเป็นมรดกทุกเดือนเลย ไส้นี่ก็เหมือนกันสมมติว่าไส้นี่สองล้านแมวก็จะได้ หกเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านไส้นี้ก็ได้สามล้านแมวก็จะได้ หกเปอร์เซ็นต์ ของสามล้านนี่คือที่เขาเรียกว่ามรดกที่เรายะได้ไง อ่าเราไม่ได้ยะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หยิบย้อยแต่ว่านี่เป็นแค่รางวัลเล็กๆน้อยๆที่ เอ็ม วี ให้กำลังใจเราอะแต่นี่คือกระจิบหมาไอ้ที่เราต้องการคือเด้ ภาพองค์กรแบบเด้อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้แต่ละคนที่มันเห็นธุรกิจอะมันจะไปห้ามล่ะแล้วไม่รู้เท่าไรนับไม่ถ้วนเลยกลายเป็นวงกลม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 ในองค์กรของเราเยอะแยะมากมายแล้วนี่คือความที่เราอดทนแล้วก็ยากที่จะใฝ่ฝันที่จะได้ไงคือความสำเร็จแบบเนี้ยแบบยั่งยืนแบบมั่นคงที่เรามีองค์กรแบบเนี้ยแล้ววันหนึ่งที่ เอ็ม วี บอกว่าหยุดทำได้แล้วรายได้ก็ยังมีอยู่นี่คือแบบนี้ไง อ่านี่คือแบบนี้ไงประเด็นน่ะ นั่นแหละ